สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักชวนชมทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับชวนชม เอช ดี หรือชื่อ Facebook ก็ชวนชมกันตินันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการ มันจะมีวิธี จะมาแนะนำวิธีการแต่งรากชวนชมนะครับซึ่ง การแต่งรากชวนชมนี้จะเป็นการแต่งรากชวนชมใน ใน step ที่เรียกว่า แต่งรากชวนชมรากตะขาบนะครับซึ่ง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อชวนชมไปนะครับ ท่านที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งรากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันนะครับ ผมจะอธิบายอย่างคร่าวๆง่ายๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆทุกท่านเข้าใจครับโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับชวนชมเนี่ย ในหนึ่งต้นเนี่ยก็จะมีหน้าไม้หลักๆอยู่สี่หน้านะครับ นะครับ หน้าที่หนึ่งก็จะเป็นตัวตัวที่ค้ำกิ่งนะครับหนึ่ง หน้าที่สองนะครับค้ำกิ่งครับ หน้าที่สาม แล้วก็หน้าที่สี่ รากชวนชมที่เยอะขนาดนี้ครับเราจะมีวิธีการยังไงที่จะคัดเลือกรากให้ ให้ได้ จำนวนที่เหมาะสมแล้วก็สวยงามนะครับสำหรับการ เติบโตของชวนชมนะครับ ในในสเต็ปต่อไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ สำหรับชวนชมต้นนี้ผมจะเก็บรากไว้ประมาณสักแปดเส้นนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเก็บไว้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ โดยการ ใช้ปากกาเมจิกนะครับ เลือกราก เลือกรากที่ตรงกับหน้าไม้นะครับ หนึ่งเส้น เลือกรากที่เส้นที่สวย แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ ที่ ที่ตรงกับหน้าไม้นะครับ ให้เราเอาปากกาเมจิกแต้มเอาไว้ ครับ ออกไปด้านที่สองนะครับ ในกรณีที่ มีรากที่อยู่ในตำแหน่งที่ที่เราต้องการนะครับอยู่หน้าไม้เนี่ยในกรณีที่เป็นเส้นคู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันมีสองเส้นหนึ่งสอง เราสามารถเก็บไว้คู่ก็ได้ครับ เพื่อความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ เส้นที่สามนี้นะครับมันจะมีเส้นหนึ่งที่มุดอยู่ข้างล่างเส้นนี้ นะครับ เราก็อาจจะเก็บเส้นนี้ไว้ นะครับ เส้นนี้ไว้ก็ได้ ในเส้นเส้นที่เราเก็บเนี่ย เราควรจะ เลือกเส้นที่มีขนาดใกล้ๆใกล้ๆเคียงกันนะครับ ขนาดที่กำลังดีแล้วก็เหมาะสมที่สุดก็คือน่าจะเป็น น่าจะเป็นเส้นขนาดที่ ให้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าไม้เสียบลูกชิ้นสักหน่อยนะครับ ต่อไปหน้าที่สี่นะครับหน้าที่สี่สังเกตดูว่า จะไม่มีเลยเห็นไหมครับ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ที่มีลักษณะที่ตรงและสวย เห็นไหมครับ โดยเราจะดูจาก หน้าที่สี่ กับหน้าที่สามเห็นไหมครับ เราอาจจะเก็บไว้ตรงกลางอีกหนึ่งเส้นตรงนี้ ยังไงเดี๋ยว มาทำให้ดูกันครับ ส่วนหน้าที่สี่นะครับที่ที่ไม่มีนะครับให้เราเลือกเส้นที่สวยที่สุด หรือ อาจจะ เลือกสองเส้นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องให้มันตรง ซะทีเดียว นะครับเส้นนี้เส้นนี้ อ่า อ่าต้นนี้จะเก็บรากไว้แปดเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกระหว่าง เลือก เส้นที่ห้าระหว่าง ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ อ่า ใช้ปากกาเมจิก ติ๊กเอาไว้ ช่องไฟอาจจะไม่ได้สวยงามมาก แต่ว่า สักพักถ้าเราปลูกไปแล้วก็ ต้นไม้เขาจะหาจังหวะความ balance ของของรากเขาเองได้ครับ เราไม่ต้องไปกังวล อ่านี่ ผมได้ตำแหน่งครบหมดแล้ว ทั้งแปดเส้นอาจจะเกินครับขาดเกินได้นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ ขอให้รักษาความสมดุลของหน้าไม้นะครับเดี๋ยวผมจะแต่งรากให้ดูแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน มีดที่ใช้นะก็จะเป็นมีด นี่ครับมีดโค้ง สำคัญต้องคมนะครับมีด ถ้าไม่คมแล้วอาจจะทำให้ ต้นไม้นี่ช้ำได้ เราต้องรับมีดให้คม ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปให้ชิดโคนเลยนะครับให้ชิดโคนเลย ถ้าเพื่อนๆเก็บรากไว้เยอะ ต้นไม้ต้นนั้นก็ เขาเรียกว่าสวยสวยเร็วครับคือ ช่องไฟระหว่างรากจะจะกระชับเร็วขึ้นแล้วก็ ทำให้ไม้ดูสมดุลมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเอาเก็บไว้น้อยเส้นก็ ไม้ต้นนั้นก็จะสวยช้าหน่อยนึง จะไปสวยตอนกระถางสี่สิบอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าไม้สเต็ปนี้ถ้าเราไว้เยอะหน่อยก็ ช่วง กระถางสิบสองนิ้ว สิบนิ้วก็จะสวยเร็วขึ้นครับ จะจะเป็นไม้ที่จบเร็วสวยเร็วขึ้น ครับ เริ่มได้ รากในตำแหน่งที่ โอเคแล้วครับ เก็บไว้เส้นเดียวก็ได้ เมื่อได้จำนวนราก นี่ครับ ที่ต้องการแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดเก็บรากฝอย ใช้มีดตัดแต่งรากฝอยให้ให้ดูสะอาดนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องความ ยาวของปลายรากเราจะมาไล่เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราก็ ไล่เก็บรากฝอยให้ละเอียดให้ ให้หมดก่อน เพราะถ้ารากฝอยถ้าเราไม่เก็บให้ละเอียดนะครับเวลาเราลงปลูกไป รากฝอยเส้นนั้นมีโอกาสที่จะโตกว่ารากหลักที่เราเก็บไว้นะครับ อ่า คือ มือดึงครับ ครับก็เก็บรากฝอยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเช็คระยะ ความยาวของปลายรากว่าเราควรจะไว้เท่าไหร่ ระยะที่เหมาะสมก็ควรจะประมาณสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งแล้วแต่ ท่านท่านไหนชอบนะครับซึ่งแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันโดยส่วนตัวผมก็จะประมาณเก็บไว้ประมาณสักสองนิ้วครับ สองนิ้วเพื่อให้ เพื่อให้ step รากที่จะออกมาใน step ที่สองเนี่ย ทิ้งช่วงได้ได้ได้เหมาะสมนะครับ นี่ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆ เนาะ ก็สำหรับท่านที่ ดูคลิปนี้แล้วถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ คลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ